Than you are. Supranational Thailand เสาะแสวงหาผู้ที่พร้อมเปลี่ยนแปลงตัวเองได้มากกว่าที่เคยเป็น ความแตกต่างคือความโดดเด่นในทุกมิติ ให้เราได้มองเห็นตัวเองและทดลองว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหน เพื่อค้นพบว่าตัวตนของเราคือใคร มงกุฎ Supranational Thailand สองพันยี่สิบสอง ออกแบบผ่านการผสมผสานความหรูหราจากลวดลายที่ได้รับแรงบันดาลใจ ยุคเรเนซองส์กับความทันสมัยของชนชั้นสูงในยุคแอดเวเดียน ที่เป็นช่วงเวลาของความงดงาม สุนทรียะ และการเปลี่ยนแปลงที่มีสีสัน โดดเด่นด้วยอัญมณีสีฟ้าสด Supremacy Topaz กับลวดลายล้อมรอบราวกับเป็นภาพการชูแขนขึ้นรับการเฉลิมฉลอง การเป็นตัวแทนความภาคภูมิใจอันสูงส่ง ดังภาพจำสัญลักษณ์กองประกวดที่จะเกิดขึ้นอีกครั้ง กับตัวแทนประเทศไทย การรอคอยที่คุ้มค่าครั้งนี้จะเปลี่ยนฝันของใครหลายคนให้กลายเป็นจริง และเป็นตัวแทนที่คู่ควรที่สุดที่จะพูดกับทุกคนได้อย่างมั่นใจว่า I am Supra.
มงกุฎ Supremacy Topaz ประจำปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ และ Supremacy Topaz ครับ Presented by Queen เบญจรัตน์นะครับ Top ยี่สิบสี่ Miss Supranational สองพันยี่สิบเอ็ด ขอเสียงปรบมือดัง ๆ เลยครับ โอ้โห แค่แค่อยู่ตรงนี้ยังสะท้อนเข้าตาขนาดนี้เลยทีเดียว ถ้าไปอยู่ใกล้ ๆ นี้อาจจะตาบอดได้ควีนควีนใส่คอนแทคเลนส์กันแสงสะท้อนปะลูก แอบแซวเชิญเชิญฮะทั้ง สาม ท่าน ซี อี โอ ทั้ง สาม ท่านอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวขอขอเชิญน้องควีนลงมาข้างล่างเลยลูก มาถ่ายภาพร่วมกับท่านผู้บริหารของเราด้วยนะครับสาม director ของเรา ระหว่างที่ควีนเดินมาฮะ คุณพอลครับ บอกมูลค่ามงกุฎได้ไหมครับ